เชิญทุกคนแต่ว่าอยากให้มาทุกคนได้
จ้า จ้านั่นแหละ
ขอบคุณนะคะ
สูงเท่า
ถ้า
มาฟั
กันหมดเลยไหมพี่ตั้ม
รู้ก็ มาจริงๆอ่ะ
ครับผม ข้างล่างเนี่ยสูงเท่ากันหมดไหมครับ
มาร่วมเป่าเค้ก
งคุณพอลลี่นะคะ
อ๋อสูงเท่ากันหมดเลยนะครับ
อุ้ยเพิ่นเลยจัดงานวันเกิดเนาะ
ค่ะ
ที่ไปบอกให้เพิ่นกวนหนอนเนี่ย
<laughs>
เอาขึ้นอีกวะเนี่ย
โอ้ยเขา
เพิ่นอยากได้ซ้ำนั่นติ
FC ก็อยากให้ FC อยากให้เป็นบอยปกรณ์ค่ะว่าแต่อัน
อ๋อ
อ๋อ
โอ้
โกนหนวดมันสิเป็นนันสมรักคำสิง
ยังไม่หมดแค่นี้เอง
ค่ะ
ประมาณสองสามบล็อก
ก็คืออยู่ได้ล่ะเนาะ
เออเนาะเป็นบอยปกรณ์
ใส่สามบล็อกนะครับท่านผู้ชม
บอยปกรณ์ก็คืออยู่
บอยปกรณ์อ้วนขึ้นอีก เป็นเพราะคนว่าบอยปกรณ์แล้วคนยิ้มเลยเนาะ
<laughs> บอยปกรณ์ก็คืออยู่สมรักคำสิงก็คือ
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ เมื่อกี้นี้ขึ้นไลฟ์สองครั้งไม่ได้ยินเสียงนะคะอันนี้ขึ้นใหม่อีกแล้วนะคะ
ยิ้มแล้ว
ค่ะขอบคุณนะ
เข้ามาใหม่ค่ะ
แล้วด้านข้างอ่ะพี่ตั้ม
คะนี่นะคะมาดูนะคะ
ด้านข้างอ่ะ ตัวนี้ครับ ใช่
ตอนนี้กำลังทำกำแพงนะคะ
เอาขึ้นอีกสามอ๋อเอาขึ้นอีกสามเหมือนกัน
ด้านหลังบ้านลุงนะคะตอนนี้ค่ะ
โอ้ขึ้นหนึ่งเลยเนาะ
อยากจะได้สูงสูงค่ะ
ขึ้นอีกสามแล้ว ก็จะเอาเป็นเศษแก้วอ่ะ ไอ้ทำคานแล้วเศษแก้ว
อ๋อ สีแก้วปิ้งปิ้ง
อ๋อ
ทุบขวดอ่ะ
ปิ้งปิ้ง
แล้วก็เอาทำ
จ้ะ ปักลม
ปักไว้จิ้มไว้
ปักลง ต้องขอแรงยูทูบเบอร์มาเก็บขวด
ค่ะ
แก้ว
เก็บแล้วก็ทุบด้วย
เก็บขวดแก้ว
ได้
อันนี้พวกไม่ยากหรอกมั้งเก็บ
เลยค่ะ เก็บขวดก็คงไม่หนักนะคะ เก็บขวด
ขวดแก้วนะคะ
เป็นไรซอยเศรษฐีขวดเยอะ
เพราะว่าขวดก็มีเยอะ
ซอยเศรษฐีเนาะใช่ไหม
ขวดไร้สีด้วย ขวดเยอะเขาไม่ใช้อยู่แล้วแหละ
ค่ะ มาดูนะคะ มาดูนะคะตอนนี้ก็
เยอะอยู่แล้ว
ช่างตั้มนะคะ ก็กำลังทำอยู่นะคะ
สวัสดีทั้ง206ท่านนะคะอู้เข้ามาเร็วนะคะ
สวยงามนะคะเป็นบ้านลุงนะคะ ตอนนี้
เข้ามาให้กำลังใจหน่อยค่ะ
สูงมากเลยนะ
มาจ่ายค่าแรงให้พี่ตั้มหน่อยนะค
กำแพงนะคะ
นะคะ
ะ
เห็นไหมคะ
กำลังใจก็คือค่าแรง
พี่วิไอแม่บุญถินอยู่ข้างหลังเลย <laughs> กับสาวปานใครว่าผู้กองอยู่
อะไรนะ
ออกจะหน้าตาดีเด้ค่ะว่า
เหม็นใกล้เลย
ก็หน้าตาดีค่ะ
ทุบขี้ไก่มัน
นะ
ทุบขี้ไก่มัน
เหม็นที่ใกล้เท่ากันอยู่โบ้
คนเก็บฟืน แม่บุญถินอยู่ข้างหลัง
<laughs>
ต้นลม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เข้าไปดันช่องแม่บุญถินด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ คุณพอลลี่ค่ะ เข้ามาเลยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ
วันนั้นเห็นบอกว่าไลฟ์สด2 ชั่วโมง
แล้วปูนไปลุง
ได้กี่ไลฟ์นี่แหละ
ยังไม่ถึง100เลย
ก็เลย
<laughs>
เกณฑ์คนไปช่วยคนไลฟ์
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เพื่อนเราอยู่แถวนี้นะ
เหม็นขี้ไก่
อืม
เข้าเลยมามันก็เหม็นรูด
กะปิเฮนี่เมื่อกี้นี่นะ
กะปิเฮฟังแม่
อืม
เขาก็ยังบอก
กะปิพวกเราก็คือเป็นน้ำหมดแล้ว
มันหมดอายุบ่
มันร้อน
มันหมดอายุแล้วมา
ฮ้อน
ถูกแดด
เนี่ย
มาพี่เต้
ก็มันก็
เออมันฮ้อน
มันเป็นน้ำนี่เหม็นเท่าไหร่
เหม็นเพิ่นอยู่นะ
ถ้ามันเหม็นมันก็คงกินไม่ได้แล้วล่ะ
เสียนะต้องเสียไปกิน
ไม่ไปกินนี่แหละ
กินลูกเอาไปตั้งบ้างเก่าเนี่ยโอ้
เออมันเสียแล้วมันน่าจะนานแล้วดูจากฝาก็เปลี่ยนสีแล้ว
คงจะกินไม่ได้แล้วเนาะ
ฟ้ามีความสีนะ
เหนื่อยบ่ช่างตั้ม
นะ
เหนื่อยไหมคะ
คิดว่าสาวปานมาก็เอาขี้ไก่มาด้วยบอก
แล้วลุงก็เล่นขี้ด้วยวันนี้โกยขี้
เขาก็ไปโกยน้ำ เราเอาขี้ไก่มาน้ำบ่ช่างตั้มค่ะ
<laughs> เพราะว่าเรามาก็เหม็นเลยเนาะ
เพิ่งจะลงไปเข้าไปใกล้พัดลมแล้วมันละเหม็น
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณสมศรีสวัสดี
นี่นะคะ
คุณอาพรนะคะคุณแป้งร่ำนะคะ
นี่นะคะด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็
ขึ้นไล่สามเทือจังสีได้ยินเสียงเนาะ
เดี๋ยวถ้าทำก็จะเอาขวดแก้ว ทุบแล้วก็
นี่นะคะ
ค่ะเขาก็จะทำขึ้นไปส
วางเป็น จุดูจุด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 ไป
งๆนะคะก็จะ
พอลลี่ก็เลย
ทำเป็น
ไม่ค่อยได้ไลฟ์สักเท่าไหร่เพราะโทรศัพท์จะมีปัญหานะคะ
ด้าน ใต้
เดี๋ยวก็จะทำนะคะ
คุณแม่สุนิสาสวัสดี
ก็ไม่จริงๆไม่เคย
จะเอาขึ้นสูงกว่านี้อีกนะคะ
ค่ะ
เพื่อความปลอดภัยของลูกนะคะ
สูงกว่านี้นะคะ ตอนนี้ก็
ให้ คือ การอะไร
ด้านหน้าด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลัง มาแล้วนะคะปูนมาแล้ว
หันมาทางนี้แน่ แน่
ไฟมีทอดบ้าง
ขึ้น
เอาทำไมไม่จับคะ
ก็จะผสมปูน
เอาเฮ็ดอย่างน่ะ
ผสมปูน
ปูนหมดแล้วนะคะก็จะมาผสมนะคะ
เดี๋ยวนี้นะอีทก้อนนะเขาเลิกแล้ว
ค่ะ
6.50 บาท
6.50 บาท
ค่ะเอาออกมาไกลๆ
6.50 บาทนะคะ
เสียงพัดลม
มันใกล้เกิน
อิฐก็
ดังไหมคะ
นะคะ
6.50 บาท
เห็นไหมคะเดี๋ยวเขาก็จะ
นะคะเอง
ค่ะโอเค
ผสม
ก็ยัง
พอลลี่
ปูนนะคะ
ดีนะคะดีกว่า
ขึ้นไลฟ์ 3 รอบแล้วคุณแม่
ไปทำอีกนะคะปูนหมดแล้วค่ะ
คุณสุนิสา เพิ่งจะมีเสียงนะคะ
ก็จะทำนะคะ
ไม่ให้พี่เด็กจะให้ลุง
น้องก้อนนะคะ
ให้ลุงจิมมี่หมด
นี่นะคะ
แล้วก็ไม่เคยเจอกรณีอย่างนี้นะคะ
ตั้งสูงก็จะผสมปูน
ดังดังเอาไป เขาอยู่ฮอนๆก็ได้
ตอนนี้ก็ทำแล้วนะคะ ใส่ทรายก่อนนะคะ
หรือจะอยู่ร้อนๆก็ได้นะคะเพื่อ FC
ด้านนี้นะคะ จะทำสูงนะคะสูงอีกนะคะ
เสียงพัดลมดังค่ะ
ยังไม่สูงนะคะ
โอเคค่ะ
เดี๋ยวก็จะทำพากันเสร็จแล้วก็จะทำทุบแก้วนะคะมาปักให้รอบๆเลยนะคะ
ฮอนๆก็ได้ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
เป็นน้ำหวาน
ตอนนี้ก็กำลังทำอยู่ค่ะ
โอ้น้ำหนักขึ้น
แมน เจ้าจอยลงนะคะว่าจอย
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณนวล ค่ะ แอดนวลนะคะ
ไม่ได้มันช่วงถามบ้านนี้
ค่ะ ครับขอบคุณมากนะครับ
กับเสื้อผ้าที่ใส่
แอดนวลค่ะ
ก่อนค่อยช่างดูน้ำหนัก
คุณนิดนะคะ ค่ะ พวกเราคุยกันเอง <laughs> ก็ได้นะ
ก็
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ถิ่นถ่ายคลิปอยู่นะคะ ตอนนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ค่ะ แอดนวลจันทร์ ขอบคุณที่แวะมา
แขนไปแค่
นะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ดูนะคะ ดูสาวปานนะคะ ก็ มาดูเขาทำ
ช่างไปไหนหมด
อีกคนนึงไปใส่ล่ะ
ผสมปูนอยู่นะคะ
นะคะอ๋อช่างนะคะแยกงานกันทำนะคะ
อีกคนนึงไปใส่
ตรงนี้นะคะก็จะมีพี่
อ๋อ เห็ดหลังดังนั่น
ก็ผสมปูนเพื่อจะเอาไปทำอีกนะคะ
ชูกับพี่ตั้มเนาะทำตรงนี้นะคะ
ปูนหมดนะคะตอนนี้ก็กำลัง
แต่พี่ทัศน์กับ น้องเสือก็จะทำงานบ้านพี่เบียร์นะคะ
ผสมอยู่นะคะ
ผสมปูน
คือเราแยกกันทำงานนะคะ
ทรายกับปูนนะคะ ผสมเพื่อให้จะก่อกำแพงนะคะ ตัวนี้นะคะ
นี่นะคะ
ก็ผสมไปไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ เอาประตูบ้านลุงปิดเด้อเดี๋ยวเขาจะปิดนะ เดี๋ยวปิดเดี๋ยวจะ
ค่ะสาวปานก็จะปิดบ้านนะคะ ค่ะ ประตูด้านข้างนะคะนี่ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ได้นะคะ
ค่ะก็มาดูเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็
ทางช่างตั้มก็ร่วมมือนะคะ
ช่วยกันนะคะ เป็นทีมนะคะทีมงาน
ก็มีกำลังใจนะคะ
เป็นคนร้อง
ก็อัปเดตให้เห็นนะคะความคืบหน้านะคะ
สด มากใช่ค่ะ
นะคะด้านหลังนะคะว่า
ค่ะก็ไปได้เยอะแล้ว
หลอก มีเพลงหลอก
ได้
นะคะกำลังนะคะ
คน
แต่ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ
ดีกับแม่
เพราะว่าอยากจะได้ส
สำเร็จูนะคะ
งๆนะคะ
ก็ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาเศษแก้วนะคะมาแปะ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 ลงไปนะคะ
คุณลาโด นะคะ
เพื่อให้เป็น สิ่งที่แหลมคมนะคะ
ขอบพระคุณนะคะ จากไทยนะคะ
เพื่อป้องกันขโมยขโจรนะคะคือสิ่งของอนาคตนะคะทำเพื่ออนาคตนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับที่สาวปันก็ขออนุญาตนะคะ
อ๋อแค่หนูไม่เห็นนะคะขอโทษทีนะคะ
จบคลิปลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะฝากติดตามสาวปัน
พี่ฟ้าเสมอดีนะคะดันช่องช่างตั้มด้วยค่ะใช่ค่ะดันไปกดติดตามช่างตั้มกกอกด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคนที่ยังไม่กดติดตามให้ channel ก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะตอนนี้นะคะ ก็มาดูช่างนะคะกำลัง ผสมปูนนะคะปูนหมดแล้วก็ผสมต่อนะคะ
จ้าเหมือนลุงนะจ๊ะ พี่ตั้มนะนะจ๊ะนะจ๊ะทุกวันไอ้ ทุกคำเลยนะนะพูดเพราะมากโดนเมียด่าด้วยค่ะ
ดูคุณพอลลี่นะคะ
ค่ะ
หัวเราะอย่างสนุกสนานเลยนะคะ
ใช่แต่คือลุงดิดกับแม่ เขาเอามา
เห็นบ่ เห็นคุณพอลลี่ เฮาบ่ลำก็สวยงามนะคะ
แม่บุญถิ่นจะมาเด้อ
เพิ่นก็ค่ะ เพิ่นก็จบนาฏศิลป์มานะคะ เพิ่นก็รำอ่อนช้อยมากเลยค่ะ ทั้งสวยทั้งน่ารักเลยนะคะ ค่ะ คุณพอลลี่นะคะ
บัวนะคะจันขอบพระคุณนะคะ
มานั่งดูฝาชีเพื่อนทำงานนะคะ
พี่สมศรีค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะด้านหลังนะคะตอนนี้ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะโปรดติดตามแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้ง 410ท่านนะคะเข้ามาเร็วมากค่ะ เข้ามาให้กำลัง